สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง Trader Journey นะฮะ จุดเปลี่ยนของยอดนักเทรดท่านหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่านะภายใน สิบแปด เดือนนะฮะ พอร์ตเขาพังไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่แทนที่เขาจะทิ้งความฝันเขาเลือกปรับแผนให้มันดีขึ้นนะฮะ ไอเดียได้มาจากเป็นทวีตของคุณเคคลิงสันนะฮะ ได้เอา บทสัมภาษณ์แล้วกันหรือว่างานเขียนของคุณโรบินสันออทิส มา เล่าสู่กันฟังนะครับ สรุปบทเรียนชีวิต จาก ชาวสวนกาแฟครับ สู่นักเทรดมืออาชีพในตลาดหุ้นอเมริกานะฮะ คุณ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะว่าอะไร <laughs> ออทิสนะ เขาเนี่ย เป็นชาวโคลัมเบียครับ ตอนนั้นอายุ สามสิบหก ปีนะฮะ มีครอบครัวละ มีลูกสามคนนะครับ จุดเริ่มต้นคือปี สองพันสิบหก ครับ ตอนนั้นโคลัมเบียนั้น เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครับ เขาก็เจอความยากลำบากแต่เขาก็ยังมีคงมีความฝันว่าชีวิตก็ต้องดีขึ้นแล้วก็ มีฐานะที่ดีฮะ ได้แรงบันดาลใจครับว่าเออถ้าเขา ไป ประสบความสำเร็จในการเทรดที่อเมริกานะเขาจะรวยเลย เขาจะมีชีวิตตามความฝันของเขาครับ เขาจึงตั้งมั่นเลยว่า ฉันจะต้องประสบความสำเร็จในการเทรดตลาดหุ้นอเมริกาให้ได้ครับ ด้วยความที่ความกดดันเนาะ ตอนนั้น โคลัมเบียก็มีวิกฤตเศรษฐกิจครับ เขาเลยเอาเงินเก็บทั้งหมดครับระดมทุนนะ เอาเงินเก็บระดมทุนได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญฮะ เอาไป ทำตามความฝันครับเป็นนักเทรดอาชีพ ในตลาดหุ้นอเมริกาครับ แต่ปรากฏว่า ความจริงที่เขาได้รับคือ ตลาดมันไม่แคร์ว่าคุณเป็นคนที่ดิ้นรนแค่ไหน ตลาดไม่แคร์ว่าคุณจะต้องการเงินเพื่อที่จะ เอาไปยกระดับชีวิตเขาครับ ไม่แคร์ฮะ ตลาดหุ้นไม่ได้แก้ปัญหาทางการเงินให้คุณฮะแต่ถ้าคุณยังไม่เก่งจริงนะ มันกระทืบคุณยับเยินนะฮะ ความจริงที่โหดร้ายคือว่า หลังจากนั้นฮะ สิบแปด เดือนนะ เงินเก็บ หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญ หายไปครับ ขาดทุนไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดฮะโหผมคิดว่า น่าจะเหลือเพียงแค่ สามพัน สี่พัน เหรียญเองมั้งฮะโหตอนนั้นชีวิตเขาบัดซบมากเลยนะ ทั้งเขา ทั้งเมียนั้นกอดคอร้องไห้ครับ นี่คือช่วงเวลาที่หัวใจแตกสลายแท้จริงผมผมนึกภาพ คุณพอนึกภาพใช่ไหมว่าโอ้โหตอนนั้นอะ บ้านเมืองก็เกิดวิกฤตอะ เศรษฐกิจไม่ดีอะ เขาเก็บเงินทั้งชีวิตอะ เพื่อจะไปเป็นนักเทรดหวังว่าเงินก้อนเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญทำให้ชีวิตก็ดีขึ้นอะแต่ว่า ตลาดหุ้นมันไม่สนใจแล้วว่าคุณ ดิ้นรนแค่ไหนอะ แต่ถ้าคุณไม่ดีพอนะมันกระทืบยับเยินฮะ สิบแปดเดือนนี่ครับปีกว่าฮะปีครึ่งนะใช่ไหมปีครึ่ง จาก หนึ่งหมื่นสี่พัน นะ หายไปผมว่าหมื่นเหรียญหายแน่ๆหมื่นกว่าเหรียญหายไปครับ หัวใจแตกสลายครับ แต่ นี่คือธาตุแท้ของคนที่จะสำเร็จนะครับ เขาไม่เคยละทิ้งความฝันครับแต่ต้องบอกงี้ว่า คืออย่าไปหลงเชื่อ คำพูดผมนะหรือว่าใครบางคนที่บอกว่าการเทรด มันคืออาชีพที่ดีสุด คุณต้องไปให้สุดนะมัน มันเป็นสิ่งที่คุณต้องคุยตัวเองให้ชัดเจนนะว่าตกลงเนี่ยฉันจะไปจริงหรือเปล่า และที่สำคัญฮะ อย่าพยายามทำให้คนที่คุณรักเดือดร้อนนะฮะ อย่าเอาเหตุผล ของการสู้ต่อของคุณนั้น ไปทำให้คนเดือดร้อน ถ้าคุณสู้ด้วยตัวเอง เจ็บเองเรียนรู้เองเติบโตเอง คนอื่นหรือคนที่คุณรักไม่เดือดร้อนผมว่าไปต่อได้แต่ว่าถ้าคุณฝืนสู้แล้วชาวบ้านเดือดร้อนเพื่อนฝูงเดือดร้อนผมว่าเอ บางทีการเทรดอาจจะไม่บอกคุณก็ได้นะ ต้องบอกกันนะ เคลียร์นะแฟร์ๆนะจะได้แบบว่าเฮ้ย คือผมก็ คิดอีกมุมนึงว่าเออการที่พยายามปลุกเร้าทำคอนเทนต์ให้ คนฟังเนี่ย หลงคิด หลงผิดเชื่อว่าการเทรดคือ คือทางสุดท้ายของชีวิตผมว่าบางทีมันอาจจะไป กระตุ้นใครบางคนให้ เกิดการ ทำลายตัวเองก็ได้นะ <laughs> นี่ต้องบอกไว้ก่อนนะ แฟร์ๆนะคือว่า อย่าให้การเทรดอ่ะ มันเป็นเหตุผลในการที่จะทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนแล้วกัน กลับมาที่ประเด็นฮะคุณ ผู้ นักเทรดท่านเนี้ย พอร์ตพังครับ ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเป็นเงินเก็บที่เขาคาดหวังว่าจะเอามาเปลี่ยนชีวิตเขา แต่ ถึงแม้ว่าเขาจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามครับ เขากับเมียกอดคอร้องไห้หัวใจแตกสลายแต่เขาไม่ยอมแพ้ครับ แทนที่จะทิ้งความฝันนะ เขาเลือกปรับแผนฮะ เขาเอาเงินเนี่ยที่เหลือนะคือเขาล้างพอร์ตเลยนะ เอาเงินที่เหลือจากการตัดขาดทุนจากการเนี่ยแหละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ไปเปิดธุรกิจเล็กๆครับ สร้าง passive income นี่ครับผมว่าดีนะ คือการเทรดนะครับ ถ้าคุณยังไม่เก่งพอนะ ตลาดกระทืบคุณเละเทะแน่นอนครับ ดังนั้นเนี่ย โอเคละคุณมีความฝัน อยากให้การเทรดนั้นเป็นอาชีพสุดท้ายของคุณ แต่ว่าถ้าคุณยังเก่งไม่พอ คุณสามารถทำอาชีพอื่น รอก่อนได้นะ สร้าง passive income เพื่อทำให้คุณนั้น ยังคงมีเงินสดเลี้ยงชีพ แล้วก็ยังคงมีกำลังใจที่จะไปเทรดต่อ เพื่อเพื่อสร้างประสบการณ์และทักษะ ท่านนี้เช่นกันฮะ เขาเอาเงินเก็บฮะ เขาเลือกที่จะถอยจากการเทรดก่อน เอาเงินที่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ไปเปิดธุรกิจเล็กๆ หารายได้เข้ามา หา passive income ครับ เพื่อเลี้ยงครอบครัว เขาก็ไปทำงานด้วยครับ เป็นลูกจ้างด้วย หาเงินมาเพิ่มครับ มาเก็บไว้ เพื่อที่จะเป็นทุนตั้งต้นรอบใหม่ เข้าสู่การเทรดรอบใหม่ครับ ไปตามความฝันฮะ ในที่สุดครับ เมื่อทุกอย่างลงตัวครับ เขาก็ประสบความสำเร็จขั้นสูงครับ เป็นนักเทรดที่เรียกว่ามีรายได้จากการเทรดเลี้ยงดูครอบครัวได้ แล้วก็ทำตามความฝันได้ครับ ไอเดียเรื่องนี้คืออะไรครับ เกมการเทรดนั้น ไม่ใช่เส้นทางที่สวยหรูนะครับบอกก่อนนะ ตลาดการเงินหรือตลาดหุ้นนั้น ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาทางการเงินคุณนะฮะ ถ้าคุณไม่ดีพอ ถ้า mindset คุณไม่เหมาะสมกับการเทรดนะ มันเอาคุณแน่ครับ มันกระทืบคุณเละแน่นอนครับ ดังนั้นฮะ การเตรียมพร้อม โดยเฉพาะการมี backup นะฮะ มีอาชีพที่สองครับ รองรับนะ เผื่อครับ <laughs> เผื่อว่าตลาดหุ้นมันไม่ดีแล้วมันใจร้ายเนี่ย คุณยังคงไม่เป๋หรือไม่พังนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตลาดไม่สนใจความฝันคุณนะฮะ ถ้าคุณไม่ดีพอมันกระทืบคุณเละนะเนี่ย ความฝันของคุณก็เรื่องหนึ่ง ตลาดก็เรื่องหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะสำเร็จในการเทรดนั้น สิ่งเดียวที่คุณต้องทำครับ พัฒนาตัวเองครับ ลงทุนตัวเอง พัฒนาวินัย พัฒนาทักษะแล้วก็มี mindset ทางการเทรดถูกต้องสำหรับผมนะ ผมภูมิใจมากที่ผมเขียนหนังสือที่ชื่อว่าศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ เล่มนั้นนะฮะ คุณสามารถอ่านแล้วก็เอาเป็น reference ของการสร้างระบบเทรดคุณได้ครับ key สำคัญนะครับของการเทรดที่ทำเงินสม่ำเสมอนะครับ มาจากการที่คุณมีระบบเทรดที่เหมาะกับตัวคุณ เหมาะกับจริตคุณ เหมาะกับสิ่งแวดล้อมคุณ และเหมาะกับความคาดหวังคุณฮะ ตั้งต้น ในการสร้างระบบเทรด ที่ให้ positive expectancy ก่อน ซึ่งมันไม่ใช่เวลาไม่ใช่แบบ เกิดขึ้นทันทีนะ ให้เวลาในการปรับปรุงปรับแต่งครับจนกระทั่งลงตัวนะ คือเกมการเทรดเป็นเกมที่ยากนะบอกตรงยากนะอย่าบอกไปเนี่ยคีเคสของท่านนี้ก็เช่นกันนะครับ เงินเก็บทั้งชีวิตนะ หายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าไม่ดีพอ เป็นเกมที่ถ้าคุณไม่ดีพอครับ มันเล่นคุณเละแน่ที่สำคัญคือว่า คนส่วนใหญ่เข้ามาในตลาดหุ้นโดยคาดหวังว่า จะได้เงินง่ายเงินไวไม่เสี่ยง มือใหม่ทุกคนเข้ามาในไร้ประสบการณ์นะครับ เพราะความที่คุณไร้ประสบการณ์แหละ คุณจึงต้องขาดทุนหนัก แต่การขาดทุนหนักนั้นไม่ใช่เรื่องแย่นะครับเพราะว่า ถ้าคุณยังคงเทรดต่อไปเรียนรู้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวประสบการณ์ครับ จะทำให้คุณนั้น มีความแม่นยำมีความคมชัดแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเอง ดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาของการเทรดที่จากมือใหม่ ที่ยังคงขาดทุนซ้ำซาก เส้นทางจากมือใหม่ไปสู่นักเทรดมืออาชีพที่ทำเงินก้อนโตนั้น มันยาวครับ ไอ้ช่วงเวลานี้แหละที่วัดใจว่าใคร จะไปถึงฝันหรือเปล่า ทุกคนฝันเหมือนกันแหละครับแต่ว่าคนที่ยังยังคงยืนหยัดที่จะ เดินทางไปสู่ความฝันนั้นโดยไม่ย่อท้อแม้จะเจอลม เจอพายุพัดเจออุปสรรค ต่างๆนานาท้าทายคนนั้นแหละครับ จะวัดว่าใครจะเป็นของแท้หรือไม่แท้ ระหว่างทางนั้นน่ะ แนะนำนะสูตรของท่านนี้คือว่า อย่าพยายามอย่า ตั้งมั่นโฟกัสว่าต้องการเทรดเท่านั้นที่จะทำให้ฉัน ฉันต้องทำการเทรดอย่างเดียวฉันต้องเทรดอย่างเดียวนั้นไม่ใช่ครับ กว่าที่คุณจะเทรดทำกำไร ได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็เลี้ยงชีพไปนั้นมันใช้เวลานานมาก ควรมีอาชีพที่สองเอาไว้รองรับไว้ใจจะได้ไม่พังครับเวลาที่คุณเจอตลาดแย่ๆอย่างน้อยอ่ะถ้าคุณไม่พึ่งพารายได้จากการเทรดเดียวแต่คุณไปมีรายได้อื่นมาทำให้คุณนั้น ยังคง เรียกว่ายืนหยัดได้แล้วก็เอาตัวรอดได้ผมว่า คุณจะไม่มองการเทรด คุณไม่มองตลาดหุ้นเป็นเรื่องแย่ครับแต่ว่าเฮ้ยเป็นความท้าทายอย่างไรเนี่ยฉันก็มี backup เว้ยฉันสู้ต่อได้ ถ้าคุณเจอตลาดเล่นงานและใจไม่เสีย ถ้าคุณยังคงเปิดใจเรียนรู้ที่จะ ทำฝันให้เป็นเป็นจริงได้นะผมว่า คุณจะกลายเป็นคนส่วนน้อยที่ยังคงยืนหยัดเดินฝ่าฟันอุปสรรคค่อยๆเก็บเลเวล สะสมทักษะสะสมประสบการณ์ในสุดครับ ลงตัวแน่ครับ ถ้าคุณไม่หยุดเรียนรู้ถ้าคุณไม่หยุดรีวิวพัฒนาตัวเองนะในสุด ระบบเทรดนั้นอ่ะ มันจะลงตัวลงล็อกกับความเป็นคุณมากสุด เมื่อทุกอย่างลงล็อกลงตัวทุกอย่างคลิกนะ คุณทำเงินจากการเทรดได้แน่นอนครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งหมดกำลังใจครับ แต่ขณะเดียวกันนะ ควรจะมี backup รายได้ backup ไว้ครับ passive income อีกด้านหนึ่งไว้ backup ตัวเองนะ จะได้ใจไม่เสียเวลาที่ตลาดเล่นคุณอย่างหนักๆนะครับ ทีนี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ